คืนนี้ลมมันพัดเราจะเตือนฉัน กระซิบคำว่าอย่าหวังเลยนะ ฉันยิ้มทั้งที่ใจมันสั่นเหมือนเดินอยู่ในทางที่ไม่รู้วันพรุ่งเป็นเช่นไร แต่เท้าฉันยังขยับไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าววันพรุ่งมันคลุมเครือยังเรียกฉันอยู่แม้มืดมนฉันก็ยังเดินต่อไป เพราะว่าใจมันบอกให้ก้าว แม้จะกลัวก็ยังต้องไป ก็ยังต้องไป Yeah, yeah บางคืนใจฉันหวาดไหวเป็นหนักเป็นหนึ่งเงาจันทร์แตกซ่านบนผิวน้ำฉันบอกตัวเองว่าอย่าลบเลี่ยงเลยแหละแต่ความกลัวก็ยังซ่อนอยู่เหมือนเดิมฉันจึงก้าวไปพร้อมมันฉันก็กลัวพรุ่งนี้เหมือนกันกลัวว่าตื่นมาแล้วภาพที่ฉันเคยเชื่อมันจะหายกลัวว่าเสียงของตัวเองจะเบาลงจนฟังแทบไม่ออกกลัวว่าหนทางที่เดินจะพาฉันไปยังที่ที่ไม่อาจย้อนกลับ yeah, yeah บางครั้งชีวิตก็เหมือนสมุดเก่าตัวหนังสือซีดเลือนจนอ่านไม่รู้เรื่องฉันพยายามแปลมันทุกคืนแต่บางหน้าก็ขาดหายเหลือเพียงรอยน้ำตาซึมบนกระดาษ ฉันก็ถามตัวเองว่าแล้วฉันควรไปทางไหนแต่คำตอบมันเงียบเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเหมือนกลองแตกดังตึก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 ได้ยินว่าอย่าหยุดจะกลัวก็เดิน Yeah, ฉันจึงก้าวต่อแม้ถ้าจะหนักยังกับแบกคืนวานไว้ทั้งหมดแบกคำผิดพลาดแบกเงาที่ไม่อยากมองแต่ก็ยังเดินเพราะถ้าฉันหยุดตรงนี้ฉันจะจมลงไปกับความมืดเองบางคืนฉันก็มองฟ้าแล้วกระซิบวันพรุ่งเจ้าจะเมตตาข้าหรือไม่มันฟังดูโบราณแต่หัวใจฉันก็ฟังจริงเพราะลมพายุความเงียบทั้งหมดมันทำให้ฉันกลัวจนร้องไม่ออกแต่นี่แหละ yeah, ความกลัวมันผลักฉันเหมือนมือที่มองไม่เห็นผลักให้เดินห้ามหยุดห้ามย้อนกลับฉันจึงไปต่อแม้ทั้งข้างหน้าเหมือนบทกลอนเก่าที่ขีดขาดครึ่งบทฉันอ่านไม่ออกแต่ก็ยังไปเพราะลึกๆฉันรู้ว่าชีวิตใช่หยุดนิ่งแม้กลัวฉันก็จะก้าวแม้เจ็บฉันก็ยังยืนแม้วันพรุ่งจะคลุมเครือเพียงใดฉันก็ต้องเดินต่อไป วันพรุ่งอันคลุมเครือยังเรียกหาฉันอยู่ฉันหลับตาแล้วก้าวไปปล่อยให้หัวใจนำทางจะกลัวแค่ไหนฉันก็ยังไป แม้มืดมัวก็อย่าหวั่นเลยนะ Yeah. ฉันบอกตัวเองเบาๆทุกก้าวที่เหยียบลงแม้โลกจะสั่นแน่ใจจะพังฉันยังยืนเพราะฉันยังหายใจอยู่และหากพรุ่งนี้ยังไม่ เผยตนก็ให้คืนนี้เป็นเพื่อนสักคนฉันจะเดินผ่านหมอกเหล่านี้จนกว่าแสงแค่จะหาฉันเจอ วันพรุ่งอันคลุมเครือแต่ฉันก็ยังไป แม้กลัวฉันก็ยังไป เพราะหัวใจไม่เคยหยุดเต้นตามทางของมัน